สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ธนวัฒน์ Channel นะครับ คลิปนี้ผมก็จะมาทำ DIY นะครับ เป็นกระป๋องน้ำอัดลมนะครับ เราจะ นำมาทำเป็นที่ตั้งโทรศัพท์นะครับ ก็จะไปทิ้งนะครับ หรืออย่าไปทำการตีให้เขา บุบนะครับ เราสามารถนำมา DIY ได้ครับ ลองดูครับขั้นแรกนะครับ เราก็จะทำการวัดนะครับ จากก้นเขามาถึง ตรงนี้นะครับประมาณ แปดถึงเก้า เซนติเมตรนะครับ วิธีการทำนะครับ ผมจะทำแบบขั้นตอนง่ายๆเลยนะครับ ก็ทำการขั้นแรกครับใช้คัตเตอร์ก่อนนะครับ กดลงไปนะครับ เพื่อที่เราจะใช้ กรรไกรนะครับตัดนะครับ ถ้าเราไม่ใช้คัตเตอร์นะครับ เราก็จะ ตัดไม่ได้นะครับ ครับจากนั้นใช้กรรไกรตัด แย่ปลายกรรไกรลงไปนะครับ ถ้าเราไม่ใช้คัตเตอร์ก่อนเขาก็จะ กรรไกรก็จะแย่ไม่ลงนะครับ เดี๋ยวเราค่อยมาเล็มปากเขาอีกทีนึงนะครับ ตอนนี้ตัด ให้ ขาดไปก่อนนะครับ นี่ครับ เมื่อเราตัดมาแล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาเล็มให้ปากเขาเสมอกันนะครับ นี่ครับเล็มไปนะครับ นี่นะครับ หลังจากที่เราอ่าทำการเล็มปากเขาจนสะอาดอ่าจนอ่าเรียบแล้วนะครับ เราก็จะใช้กระดาษทรายนะครับ ขัดเพื่อลบคมเขานิดนึงนะครับ ก็จะใช้กระดาษทรายอ่าเบอร์หยาบหรือเบอร์ละเอียดก็ได้นะครับ ก็ลบคมไม่ยากครับ นี่ครับ จากนั้นนะครับเรามองดูอ่า ตรงกลางนี้นะครับเขาจะมีเส้นตรงกลางนะครับ เราก็ทำการใช้กรรไกรนะครับตัด เป็นแนว เยื้องลงไปข้างล่างนะครับ ลักษณะนี้นะครับ นี่ครับถ้าใครจะวัดก็ได้นะครับวัดเอานะครับ แต่ผมทำแบบรวดเร็วนะครับ จากนั้นเมื่อได้แบบนี้ครับเราใช้กรรไกรครับตัด อ่าตรงที่เรา อ่าใช้กรรไกรตัดรอบแรกครับตัดให้ทะลุไปขาดออกเลยนะครับ ครับถ้ายังตัดไม่ได้ก็ใช้คัตเตอร์ก่อนนะครับกรีดให้เขาเป็นรอยก่อนนะครับ ก็จะได้มาลักษณะนี้นะครับ เราก็ตกแต่งเหมือนเดิมนะครับ เพื่อทำให้อ่ะ ดูสวยงาม นี่ครับเมื่อได้มาถึงขั้นตอนนี้นะครับเราก็นำไปล้างทำความสะอาดก่อนนะครับ ครับล้างมาเราก็ทำการใช้กระดาษทรายนะครับขัดนะครับเพื่อเวลาเราวางโทรศัพท์นะครับ จะได้โทรศัพท์เราไม่เป็นรอยนะครับ จากนั้นนะครับเราก็จะทำอ่าการนะครับ ใช้กรรไกรครับตัดไปอีก นะครับ เพื่อที่เราจะเอาไว้วางโทรศัพท์ ตรงนี้เลยนะครับ นี่ครับแล้วก็ตัด เยื้องนี้ครับ ก็จะเป็นร่อง ลักษณะนี้นะครับ เราก็จะทำสองฝั่งครับ นี่นะครับแค่นี้นะครับเราก็จะได้ที่ตั้งโทรศัพท์ ง่ายๆนะครับจากกระป๋องน้ำอัดลมนะครับ ถ้าใครมี ฝีมือนะครับในการตกแต่งนะครับก็ทำการตกแต่งนะครับ ผมก็จะทำเป็นข้างบนเป็นกลมๆนะครับ นี่ครับเรียบร้อยครับเดี๋ยวเรามาทดลองตั้งโทรศัพท์กันนะครับ นี่นะครับเราก็จะมาทำการทดลองกันเลยนะครับ นี่ครับก็ตั้งนะครับได้สวยงามนะครับ นี่นะครับก็อย่าไปทิ้ง หรือเราจะ อาจตั้งโทรศัพท์แนวตั้งก็ได้นะครับ ครับได้ทั้งสองแนวนะครับ นี่ครับก็เป็นวิธีการง่ายๆนะครับจาก กระป๋องน้ำอัดลมเรานะครับ ก็หวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์ต่อหลายๆท่านนะครับถ้าชอบก็กดติดตามครับกดไลค์ กด Subscribe นะครับแล้วก็ที่สำคัญขอขอบคุณนะครับที่ไม่กดข้ามโฆษณานะครับ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับก็กล่าวคำว่าสวัสดีครับ